ครับใคร
ไหนคุยดิวันนี้คุยอะไรให้ฟัง ไหนเมื่อกี้หนูดูอะไร
รับ เปิดรู้
หนูดูดูสัตว์หนูมีตัวอะไรบ้าง
นั้นกัน ไป
ไปไหนลูก
ในนี้นะครับ
หรอหนูฟ้องใครวันนี้วันนี้น้องพีทกัดอีกแล้วหรอ ไหนน้องพีทกัดยังไงลูกบอกสิ พีทกัดยังไง กัดแล้วหนูร้องไห้ยังไง หนูร้องไห้ยังไงตอนน้องกัด
ผมรักกับนี่เคย
ตรงนั้นเลยเหรอลูก
อันนี้ก็นี่
หรอ
เออก็ไม่จะ โต
หนูจะเล่นอันนั้นเหรอ แล้วหนูจะไปขับวินมอไซค์ที่ไหนใส่เสื้อกั๊กอะ <laughs> สวยไหม
นี่
<laughs> ไหนขอดูพุงหน่อยพุงใหญ่ไหม โชว์พุงสิ
เอ้ย
<laughs> ไปไหนล่ะไปละ นี่น้องพีทน้องพีทกัดพี่พอสตรงไหน กัดยังไง กัดอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> แล้วทำไมต้องกัดด้วยอ่ะ <laughs> แล้วพี่พอสไปไหนพี่พอสไปละ
ป้า ป้า
ไหนวันนี้ยังไม่โชว์เลยไก่ร้องยังไง
กูกู
แล้วเป็ดอ่ะ เป็ดเป็ด
ปะกับ
เป็ดก้าว <laughs> แล้วหมูอ่ะ
เออ
อูดอูด แล้วคาวนกฮูกอ่ะ อ่ะบ๊ายบาย
Where?